โครงการ SUPALAI เลค วิลล์ ภูเก็ต เป็นโครงการบ้านเดี่ยวและบ้านแฝดในสไตล์ modern tropical ที่มีแบบบ้านให้เลือกตามความชอบและไลฟ์สไตล์มากกว่า 10 แบบ ตั้งอยู่โซนเกาะแก้ว ริมถนนเทพกระษัตรี เดินทางง่ายทั้งขาเข้าเมือง หรือต้องการออกนอกเมืองไปยังสนามบินค่ะ
บ้านทุกหลังมาพร้อมระบบ Home Automation ปลอดภัยและสะดวกสบายตอบโจทย์ชีวิตคนยุคใหม่ ในบรรยากาศท่ามกลางธรรมชาติ ที่สูดอากาศได้เต็มปอดกับสวนส่วนกลางขนาดใหญ่ถึง 4 ไร่ สระว่ายน้ำระบบเกลือ พร้อมวิวสวน ฟิตเนส คลับเฮาส์ และทะเลสาบในโครงการค่ะ
แบบบ้านศุภรัตน์บ้านแฝด2ชั้น พื้นที่ใช้สอย 134 ตารางเมตร เป็นบ้านแฝดแบบเดียวในโครงการ ภายในกว้างขวาง เป็นสัดส่วน ให้ความรู้สึกเหมือนบ้านเดี่ยว ตอบโจทย์ทุกความคุ้มค่าสำหรับครอบครัวรุ่นใหม่ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมด้านในกันเลยค่ะ
ที่ชั้นหนึ่งของบ้าน ในส่วนแรกจะเป็น Living Room เชื่อมต่อกับส่วนรับประทานอาหาร ด้านข้างมีประตูกระจกขนาดใหญ่ เพื่อช่วยระบายอากาศและรับแสงรับลมจากภายนอกค่ะ
ห้องครัวมีประตูปิดเป็นสัดส่วนกันกลิ่นจากการทำอาหารเข้าสู่ตัวบ้านค่ะ บันไดชั้น 2 จะออกแบบให้อยู่ในส่วนของหน้าบ้าน เพื่อให้ตัวบ้านมีพื้นที่ใช้สอยเพิ่มมากขึ้นค่ะ ไปชมชั้น 2 กันเลยค่ะ
ที่ชั้น 2 มี 3 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ
Master Bedroom ออกแบบให้เป็นแนวยาวเต็มส่วนของหน้าบ้าน มีพื้นที่สำหรับ Built-in Walk-in Closet หรือมุมแต่งตัวค่ะ ห้องนี้มีระเบียงสามารถเปิดรับลมและแสง เพื่อช่วยประหยัดพลังงานอีกทางหนึ่งค่ะ
ห้องนอน 2 และห้องนอน 3 มีขนาดพอเหมาะ และมีพื้นที่จัดวางเฟอร์นิเจอร์ได้ครบตามฟังก์ชันการใช้งาน มีหน้าต่างรับแสงและระบายอากาศรอบทิศทาง
ลูกค้าสามารถปรับเปลี่ยนฟังก์ชันได้ตามความต้องการ เช่น ห้องทำงาน ห้องดูหนัง เป็นไอเดียให้ลูกค้าสำหรับครอบครัวเล็กๆนำไปปรับใช้ได้เลยค่ะ
แบบบ้านศุภนันท์บ้านเดี่ยว 2 ชั้นในสไตล์ tropical หลังนี้เป็นบ้านเดี่ยวขนาดพอดีพื้นที่ใช้สอย 138 ตารางเมตร
แบบบ้านศุภนันท์เป็นบ้านเดี่ยวไทยเล็กของโครงการ แต่ก็ยังคงความเป็นบ้านเดี่ยวที่มีพื้นที่ใช้สอยครบครัน ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ ความพิเศษของแบบบ้านนี้นะคะ ตัวโรงรถจะแยกออกจากตัวบ้านและได้ลงเข็มไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนวัสดุของหลังคาเป็นไวนิลเมทัลชีทให้ความแข็งแรงทนทานค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมในบ้านกันเลยค่ะ
ประตูทางเข้าบ้านของแบบศุภนันท์เป็นบานกระจกสไลด์บานใหญ่ เมื่อเปิดประตูเข้าไปจะเป็น Living Room ที่เชื่อมต่อกับส่วนรับประทานอาหารค่ะ
ถัดมาก็จะเป็นห้องครัวแบบปิด มีประตูกั้น กันกลิ่นจากการทำอาหารรบกวนค่ะ ความพิเศษของแบบบ้านศุภนันท์อีกหนึ่งอย่างก็คือ จะมีห้องอเนกประสงค์ที่ชั้น 1 ค่ะ
ห้องนี้ลูกค้าสามารถปรับฟังก์ชันเป็นห้องนอน ห้องดูหนัง ห้องทำงาน หรือพื้นที่เก็บของก็ได้นะคะ ในส่วนห้องน้ำชั้นที่ 1 จะวางตำแหน่งหลบมุมที่ข้างบันได เพื่อความเป็นสัดส่วน มีฟังก์ชันการใช้งานติดตั้งมาให้ครบ
ในส่วนของพื้นที่ชั้น 2 นะคะ จะมี 3 ห้องนอนและ 2 ห้องน้ำค่ะ
บันไดขึ้นชั้น 2 จะออกแบบให้อยู่ที่ส่วนหน้าบ้าน เพื่อให้ตัวบ้านมีพื้นที่ใช้สอยเพิ่มขึ้น Master Bedroom จะอยู่ในส่วนของหน้าบ้าน มีประตูกระจกขนาดใหญ่ สามารถใช้งานได้จริง ช่วยระบายอากาศและรับแสงเข้าสู่ตัวบ้านได้ค่ะ มีห้องน้ำในตัวเป็นสัดส่วน แยกส่วนเปียกและส่วนแห้ง ให้ความสะดวกในการใช้งานและการอยู่อาศัยค่ะ
ห้องนอน 2 และห้องนอน 3 มีพื้นที่ในการจัดวางเฟอร์นิเจอร์ได้ตามฟังก์ชันการใช้งานของลูกค้า และมีห้องน้ำด้านนอกที่ใช้ร่วมกันค่ะ
แบบบ้านศุภนันท์ใช้กระจกเขียวตัดแสงที่ช่วยประหยัดพลังงาน กรอบหน้าต่างและประตูกันเสียงรบกวนจากภายนอก ช่วยให้ผู้อยู่อาศัยมีความเป็นส่วนตัว และสามารถพักผ่อนได้อย่างเต็มที่ค่ะ
สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหาบ้านที่เหมาะกับการเริ่มต้นของครอบครัวหลังนี้ตอบโจทย์สุดๆเลยค่ะ